สวัสดีครับผมสั่งตัว ปั๊มลมเอามาทำเป็น แอร์ลิฟต์ นะครับซึ่ง แอร์ลิฟต์ เนี่ยผมยังไม่เคยทำนะครับแต่ผมดูจากในYouTube แล้วเนี่ยแล้วก็ดูจากรูปเนี่ยน่าจะทำได้ไม่ยากนะครับผมเป็นให้หลี318นะ45 วัตต์นะครับผมนะฮะ แล้วก็ผมซื้อมาใน Shopee เนี่ยประมาณ700กว่าบาทนะครับก็ให้มาทั้งชุดนะฮะแล้วก็มีสายลมมาด้วยนะครับแล้วก็มีหัวออกแล้วก็มีตัวข้อต่อที่เป็นวาล์วนะครับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมลองมาแกะกล่องดูนะครับผม สั่งไปเมื่อวานนี้เองครับผมวันนี้ของมาแล้วอ่ะถือว่าไวมากนะฮะทีนี้โอ้โหการส่งของของ บ้านเรานี่ไวมากครับเพิ่งสั่ง Shopee ไปเมื่อวานเองนะฮะของมาถึงละวันก็ประมาณเท่านี้ครับผมนะก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ นะครับผมนะแล้วก็มีตัวหัวแยกมาให้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6 หัวนะครับนี่เป็นข้อต่ออีกทีหนึ่งนะครับผมคล้ายๆตัวสายต่อเตาแก๊สเหมือนมากเลยนะครับตัวนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวหัวทองเหลืองนะครับต่ออีกทีหนึ่งนะฮะต่อเพื่อให้เราเสียบสายได้ง่ายนะครับผม นะลูกก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเสียบสายแล้วเดี๋ยวฟังเสียงกันดูนะฮะ โอ้โห โอ้โห ฟังเสียง เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองวางที่พื้นก่อนดูการสั่นนะ โอ้โห นี่วางที่พื้นนะครับยังสั่นเลยอะหมุนเลย เนี่ยดูนะ นี่นะครับ โอ้โหลมออกดีจังเลย เสียงก็ผมว่าดังเอาเรื่องเหมือนกันนะ ก็ที่ให้มาเนี่ยมันจะส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวอุปกรณ์ที่ใช้กับทางตู้ปลาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นแบบเหมือนบ่อปลานะครับเป็นบ่อปลาออกซิเจนตัวสายนี่ก็เป็นสาย10 เมตรนะฮะมีให้มาก็คือตัวนี้นะฮะ อันนี้เป็นวาล์วปิดเปิดนะครับผมแล้วก็มันจะมีตัว3ทางให้มาด้วยนะครับตัวนี้เรามาลองดูว่ามันแรงแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใช้ต่อออกแล้วก็ลองเป่าดูครับผมครับผมอันนี้ผมก็ลองเอาตัวปั๊มลมตัวนี้นะฮะนะครับแล้วก็ลองมาต่อสายที่เขาแถมให้นะครับจาก6หัวนะครับก็เป็น ตัว12หัวแยกออกไปเลยนะครับทั้งหมดเป็นหัวทราย12หัวนะครับผมมาลองต่อกันเลยนะครับนี่ฮะ6ออกมาเป็น12นะครับแล้วก็ลงไปในบ่อนะครับเดี๋ยวจะดูว่าพลังลมมันจะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ก่อน โอ้ทำงานแล้วครับผมนี่ฮะ อันนี้เครื่องทำงานแล้วครับอยู่ข้างนอกไม่ดังนะเมื่อกี้มันดังแต่พอมาไว้ตรงข้างนอกเนี่ยตรงกับพื้นเนี่ยไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับผม ดูครับผม โอ้ออกครบ12หัวเลย ก็ต่อได้12หัวนี้ถ้าใครมีบ่อเลี้ยงปลาหรือตู้ปลา12ตู้เนี่ย โอ้ได้เลยนะครับใช้ตัว45วัตต์ตัวเดียวเนี่ยได้ถึง12ตู้เลยครับผมออกอยู่ข้างนอกเสียงไม่ดังเท่าไหร่ครับผมนะฮะโอเคครับผมก็ขอจบรีวิวตัวปั๊มลมนะครับเดี๋ยวตัวปั๊มลมตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปลอง test ใส่กับตัว แอร์ลิฟต์ อีกทีนึงนะครับว่ามันสามารถที่จะดูดน้ำหรือทำน้ำได้มากขนาดไหนครับผมโอเคครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ